วันนี้พามาชมนะครับ เมื่อเราลืมนะครับ รหัสผ่านเข้าแอปพลิเคชัน fordpass เราต้องทำอย่างไรบ้างครับ ไปชมกันครับ เริ่มเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 กดลงชื่อเข้าใช้ แบบปกติทั่วไปนะครับ แต่อุ๊ยลืมทำยังไงนะครับ ก็กดลืมรหัส กดลืมรหัสปุ๊บ แล้วก็ใส่เบอร์โทรของเราไปนะครับ ใส่เบอร์โทร 10 หลัก แล้วก็ขอรหัสนะครับ ก็จะมีข้อความนะครับ ส่งเข้ามานะครับ เราก็ต้องจำรหัสที่เข้ามาทางข้อความให้ได้ด้วย ก็มี 6 หลักนะครับ เราก็จะเอาเลข 6 หลักตรงนี้นะครับ ไปใส่ในแอปพลิเคชัน fordpass ของเรานะครับ ก็กดส่งต่อนะครับ ใส่เสร็จแล้วกดส่ง ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบจะให้ตั้งรหัสผ่านใหม่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างรหัสผ่านใหม่ขึ้นมาครับ ก็มีตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก แล้วก็อักขระพิเศษด้วย ก็กดส่งได้เลย ก็เรียบร้อย รอรันเข้าระบบนะครับ สักครู่เดียว อันนี้ก็จะเป็นการแบบเริ่มรีเซ็ตเข้าระบบมาก็จะใช้งานได้แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ